สวัสดีค่ะอาจารย์นกแก้วค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปนะคะ การดูแลรักษา แผลอย่างไรหลังการล้างคิ้วด้วยน้ำยา NK Super Clean 888 นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเราจะล้างไปแล้วขั้นตอนการดูแลรักษาอย่างไรบ้างนะคะ น้ำยาของเรามี 2 สูตรนะคะ มี for face กับ for body นะคะ for face เนี่ยสำหรับผิวอ่อนแอเป็นสเตียรอยด์ริ่มเลือดเบาหวาน หรือล้าง แผลที่โทษทีค่ะ ล้างสีที่ไม่เข้ม ล้างสีที่ไม่เข้มไม่ดำไม่ปิง แล้วผิวลูกค้าอ่อนแอนะคะ ส่วน for body นะคะ ล้างสีสักตัวเลยค่ะ ล้างผิวหนังที่แข็งแรง แล้วก็ล้างสีสักตัว ต่อให้สีสักตัวไปสักที่คิ้วก็ล้างได้นะคะ คือล้างอะไรที่มันเข้มๆดำๆปิงๆ แล้วก็ผิวแข็งแรงนะคะ เราจึงมี 2 สูตรเป็น for face กับ for body สูตรอ่อนโยนและสูตรเข้มข้นกันนะคะ อ่ะมาที่การดูแลรักษาแล้วค่ะ การดูแลรักษานะคะ อันดับแรกพอเราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราดึงสีจากผิวหนังเสร็จแล้วปั๊บนะคะ ตัวน้ำยาที่ควรใช้คือน้ำเกลือค่ะ น้ำเกลืออันดับแรกเลยใส่สำลีเช็ดแผลให้แห้งนะคะ พอเราเช็ดแผลให้แห้งเสร็จปุ๊บเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปต่อที่ b p e n t e n First Aid นะคะ ถ้าเป็นกล่อง 200 บาทนะคะ ถ้าเป็นตลับ 35 บาท 3 ตลับ 100 บาทนะคะ เราจะให้ลูกค้าซื้อเป็นกล่อง หรือจะแถมลูกค้าก็ up to you แล้วแต่ช่างเลยค่ะ หรือจะซื้อเป็นตลับแบบนี้อาจารย์ซื้อตลับมาไว้เพื่อขายให้ช่างนั่นแหละ ให้ช่างเอาไปแถมลูกค้าหรือเอาไปขายลูกค้าก็แล้วแต่ บางคนล้างแค่หางคิ้วนิดเดียวก็จะซื้อตลับเลยมันซื้อเป็นหลอดเลยมันก็ดูยาวไปซื้อตลับเอาดีกว่านะคะถ้ามันจะดูเป็นหลอดมันจะเยอะเกินไป Bepanthen First Aid มีหน้าที่ทำอะไร มีหน้าที่ฆ่าเชื้อค่ะ ฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็ชุบเนื้อนะคะ มีที่ฆ่าเชื้อชุบเนื้อนะคะ ส่วนน้ำเกลือก็ทำความสะอาดแผลนะคะ ทีนี้น้ำเกลือกับ Bepanthen First Aid เราจะใช้จนกว่าแผลจะลอกนะคะ เราใช้หลังจากอาบน้ำเช้าเย็นนะคะ แผลลอกปั๊บนะคะ เราจะทาต่อก็ได้ ถ้าแผลเล็กๆน้อยๆอยากจะทาต่อก็ทาได้เลย หรือมีอีกกรณีหนึ่งนะคะ ถ้าลูกค้านะคะ ล้างแผลแล้วแผลนั้นลึก และลูกค้าทำงานกับความร้อน ต้องบอกกันนะคะ ลูกค้าแผลลึกแผลใหญ่ทำงานกับความร้อน กังวลว่าแผลจะแดง หรือทำความถ้าสมมติว่ามันลึกมันจะเกิดอาการแดง แดงนาน ผิวแดงนาน ถ้าทำงานกับความร้อน ผิวก็จะไหม้และ burn กลัวความแดงแดงนาน กลัวผิวจะ burn กลัวการที่แบบว่า จะให้ผิวฟื้นฟูผิว กลัวฟื้นฟูผิวยากชุบเนื้อยากนะคะ เราแนะนำ Extra Hydrop สำหรับผิวที่เยินแผลที่เยินแบบว่าโดนทำมาเยอะโดนแก้มาหลายที่แล้วจนมาถึงมือเราเนี่ยนะคะ แผลยับเยินมากอาจารย์แนะนำหลังจากแผลลอกแล้วคิ้วลอกแล้วนะคะ ที่ล้างไป ให้ใช้ Extra Hydrop Extra Hydrop ถ้าเป็นขวดใหญ่ๆอย่างเงี้ย1,000 กว่าบาท มันมีทั้งหมด 30 กรัมนะคะ มีทั้งหมด 30 กรัมดูกันนะคะ 30 กรัม อาจารย์จะมาแบ่งใส่ขวดนี้นะคะ ให้เป็น 6 ขวด ขวดละ 5 ml นะคะ จะแบ่งใส่ขวดนี้ให้เป็น 6 ขวด ขวดละ 5 ml ขาย 250 บาทค่ะ ขายขวดละ 250 บาทนะคะ เพราะว่าขวดใหญ่ๆเนี่ยแบ่งได้ขวดเล็กๆได้ถึง 6 ขวด เพราะราคาตัว Extra Hydrop นี้อยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะคะ อันนี้เราต้องมาแบ่งแบบนี้ให้ หรือจะขายเป็นขวดใหญ่ ก็แล้วแต่เราเอาไป คือตัวนี้เอาไว้ใช้กับหน้านะคะ คนที่บีบสิว คนที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้า ที่ฟื้นฟูยากอะไรเงี้ยใช้ Extra Hydrop ผิวนี่ฟื้นฟูง่ายมากเลยนะคะ อันนี้ไว้ฟื้นฟูผิวโดยเฉพาะเลยนะคะ Extra Hydrop ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะได้ Extra Hydrop เอาไปดูแลแผลหลังลอก หรืออยากจะใช้ First Aid นะคะ บีเพนเทน First Aid ตลับหรือกล่องก็ทักเข้ามาได้ น้ำเกลือมีซื้อตลาดทั่วไปอยู่แล้ว ใครอยากจะแถมลูกค้าแถม นะคะใครอยากจะขายลูกค้าขาย ถ้าเราบอกลูกค้าไปหาซื้อเองนะคะ เชื่ออาจารย์เถอะค่ะ ลูกค้าขี้เกียจมาก เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลลูกค้าด้วยตัวเรานี่แหละทำยังไงให้เขาแบบสะดวกสบาย ให้เขาไปหาซื้อเองอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาไม่ได้ซื้อ พอเราล้างแผลไปแล้วเขาไปดึงไปฉีกไปลอกไปกินอาหาร ทะเลกินอาหารของหมักของดองผิดของแสลง หรือฉีกแผลหรือไม่ทายาแผลไหม้แผล burn แผลแดงเขาก็โทษเรา ฉะนั้นแล้วเราควรมียาเหล่านี้ไว้นะคะ โอเคนะ ถ้ายังไงดูคลิปแล้วก็ถ้าไม่เข้าใจทักอินไลน์ inbox อาจารย์เข้ามาได้ค่ะ สวัสดีค่ะ